ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผม Topsy gamer นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปสอนการแก้ทางตัวละครโตะไลท์ยันไตเกิดกันนะครับผมก็หลายๆคนขอกันเข้ามาว่าเออพี่แบบเวลาลงแรงเนี่ย เจอกับไอไอโตะไลท์ยันไตเกิดเนี่ยมันสู้ไม่ค่อยได้เลยมันแพ้ตลอดเลยเนี่ยทำยังไงดี แก้ทางไงดี วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะครับผมเออ เริ่มที่อย่างแรกเลยหัวข้อสำคัญมากๆนะครับ หัวข้อที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือตัวละครครับ ตัวละครที่ใช้ในการนำบุกบ้านนะครับ คือต้องต้องเป็นตัวละครที่มีล้างสถานะเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้คือแนะนำนะ ถ้าเป็นพวกตัวละครที่ไม่มีล้างสถานะเป็นของตัวเองเนี่ยจะลำบาก คุณต้องไปทำต้านสถานะ ซึ่งมันก็ลำบากไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เติมหรือไม่เติมก็ตามเนี่ย มันก็ค่อนข้างเหนื่อยกับการทำต้านสถานะ นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัวนำเราเนี่ยมีล้างสถานะเป็นของตัวเองเนี่ยเล่นง่ายกว่าแน่นอนนะครับผมอันนี้คือที่อยากแนะนำซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยจะมีอยู่สองตัวแล้วกันวันนี้เอาสองตัวหลักๆที่มาแนะนำให้ นะครับก็คือตัวแรกนะครับเป็นโตะไลท์เหมือนกันก็คือเอาง่ายนะ เวลาเจอโตะไลท์กันบ้านนะครับยันไตเกิดกันบ้านถูกไหมเราก็ใช้ตัวเดียวกันเนี่ยเข้าไปสู้เลย นะครับอันนี้ก็คือวิธีการหนึ่งแต่ว่า มันจะแยกได้เป็นสองกรณีนะครับ กรณีแรกคือโตะไลท์ตัวกันบ้านของอีกฝ่ายเนี่ยเขาไม่ได้ทำต้านสถานะ ไม่ได้ทำต้านสถานะติดใบไม่ได้ต้านต้านมึนต้านใบต้านชาอะไรพวกเนี้ย เขาใส่เป็นสถานะอื่นๆเช่นใส่เลือดใส่อะไรตีบวกเลือดไป นะครับอันนี้จะงานง่ายของเราแล้วนะครับผม ก็วิธีการเล่นแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือวางบ่อ skill ดาวกระจายไว้ก่อนเป็น set up area นะครับวางไว้ตรงที่จุดเกิดของตัวอีกฝ่าย จุดเกิดพอเราวางไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เรียกมันเกิดมามันก็จะเหยียบ skill นี้พอดีนะครับเหยียบ skill ดาวกระจายพอดีแล้วมันก็จะติดใบ้ติดมึนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปมันจะออก skill ไม่ได้ นะครับอันนี้จะงานง่ายของเราแล้วเพราะว่าตัวละครกันบ้านเขาติดสถานะของเราได้เราก็ฆ่าเขาสบายๆ นะครับพอมันเกิดมาชีวิตที่สองเนี่ยให้เราถอยออกมาก่อน นะครับถอยออกมาสักออกออกมาสักหน่อยนะครับไม่งั้น ถ้าคุณอยู่ใกล้ๆมันอ่ะมันก็จะ ulti ฆ่าคุณเลยนะครับผมให้ถอยมาตัวตัวละครอีกฝ่ายเมื่อเกิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหาเรา นะครับให้เราใช้ skill ดาวกระจายเหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น skill หมัดเพื่อทำให้ฝ่ายล้มลง ทำให้ตัวละครฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ต่อ combo ไม่ได้ถ้าตัวละครกันบ้านของฝ่ายตรงข้ามมันสามารถต่อ combo ได้เนี่ย อันเนี้ยงานหยาบของเราแล้วเราต้อง ulti ให้ถูกจังหวะนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างนารูโตะไลท์เนี่ยมันมี iframe ถึงสาม skill เลย ถ้าคุณกะจังหวะ ulti ไม่ได้เนี่ย คุณยังไงก็แพ้นะครับผมก็บอกตรงๆว่ามันก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ถ้าตัวละครฝ่ายตรงข้ามต่อ combo ได้นะครับตัวกันบ้านต่อ combo ได้ปุ๊บเนี่ยให้ ulti ฆ่าให้ถูกจังหวะนะครับมันอยู่ที่ประสบการณ์เล่นแหละนะครับบอลบอกกันไม่ได้ละ คุณต้องเล่นบ่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะเป็นเองนะครับผม ในกรณีที่สองนะครับ อันนี้พูดถึงในกรณีที่สอง ถ้าโตไลท์ยันตายเกิดของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ทำกันใบ้กันมึนกันสถานะต้านสถานะเนี่ย อันเนี้ยงานหยาบของเราแล้วมันจะสู้ยากมากๆ เพราะว่าเราใช้ skill ดาวกระจายไปก่อนเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ติดสถานะ อะไรเงี้ยคือแบบฝ่ายตรงข้ามสามารถต่อ combo ได้อย่างแน่นอน อันเนี้ยงานงานหยาบแน่นอน อันนี้จริงๆเนี่ยวัดกันวัดกันที่ link board มากกว่านะครับ วัดกันที่ link board ว่าใครแน่นกว่ากันนะครับ เพราะว่า ถ้าตัวละครฝ่ายตรงข้ามสามารถต่อ combo ได้เนี่ยเราก็ต้องยืนสู้ทั้งๆอย่างนั้นเลย นะครับ มันก็จะลำบากแล้วนะครับ มันก็จะลำบาก เพราะฉะนั้น วัดกันที่ link board คือถ้าตัวละครฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำกันใบ้ สมมุติทำกันใบ้มา status ด้านเลือดของเขาอ่ะจะลด จะลดคือจะน้อยกว่าเราอ่ะนะครับ ถ้าเราทำเลือด แต่อีกฝ่ายไม่ทำเลือด เลือดเราต้องเยอะกว่าถูกถูกถูกไหม เพราะฉะนั้นเลือดเราเยอะกว่าเราก็ต้องต่อ combo สู้กับมันไปเรื่อยๆจนมันตายไปเองนะครับ อัน อันนี้ก็ ต้องไปลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็แค่แนะนำเฉยๆนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวบุกบ้านอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับ ก็สามารถใช้สู้กับ โตะไลยันไตเกิดได้นะครับ ผมก็ไปลองดูแล้วกันนะ ตัวที่สองที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ย ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่ามาใหม่ re-kit มาใหม่ และเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ อ่าเป็นตัวของโตเจ็ดโฮคาเงะนะครับ โตเจ็ดโฮคาเงะเนี่ย เรียกได้ว่า skill ค่อนข้างครบเครื่องไม่ว่าจะเป็น skill buff buff ทุกอย่างในเกมนะครับผม skill ค่อนข้างแรงด้วย นะครับผมและตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่สู้กับโตยันไตเกิดได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่า skill ของมันเนี่ยเป็นเชิง knock up มากกว่านะครับ เป็นทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดล้มนะครับอีกฝ่ายเนี่ยมันจะล้มลงนะครับ และเรายังมี skill อมตะอีกด้วย เราไม่ต้องกลัวเลยว่าไอตัวกันบ้านอีกฝ่ายเนี่ยจะ ulti สวนเรามา เราก็กดอมตะสวนไปเลยนะครับผม ก็แนะนำอ่ะถ้าใครยังไม่มีตัวละครบุกบ้านดีๆตัวเนี้ยไปเปิดได้นะครับ เพราะว่า ตู้อ่ะมันยังอยู่อีกถึงเดือนหน้าเลย วันที่สิบเดือนหน้านะถ้าผมจำไม่ผิดอยู่นานมากๆ เพราะฉะนั้นแล้ว ลองไปเปิดดูนะครับ เกลือไม่เกลือก็ว่ากันอีกที จริงๆผมก็เกลือมามากนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็เปิดเพิ่มมา ได้ skill มาเกือบครบแล้วขาดแค่ ulti นะครับ อันนี้อันนี้เป็น ulti เก่านะ ขนาด ulti เก่าผมยังบุกบ้านได้แบบสบายๆอ่ะ ulti เก่าไม่ได้ดีหรอกนะครับ แต่ว่าดีกว่าไม่มีแล้วกัน <laughs> โอเค ตัวนี้ก็วิธีการแนวทางการเล่นในการสู้กับโตเจ็ดยันไตเกิดเนี่ย โตไลยันไตเกิดเนี่ย ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยก็คือกด skill เนี่ย กด skill สองเนี่ย กด skill buff วิ่งชนมาเข้าไปนะครับ แล้วก็สลับกับ skill นี้ก็ได้ สลับกับ skill skill เขาเรียก skill ข่วนแล้วกัน ผมขอเรียก skill ข่วน ผมก็ไม่รู้เรียกอะไรนะ สลับกันไปสลับกันมาเนี่ย กดอยู่แค่สอง skill เนี้ย เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ มันเล่นได้แค่นี้จริงๆ มันเล่นง่ายจริงๆนะครับ ผมไปลองมาแล้ว ค่อนข้าง work ถึงแม้ตัวละครโตะไลท์ยันต์ตายเกิดของอีกฝ่ายเนี่ย ทำต้านสถานะ มันก็สู้เราไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราเป็นทำให้อีกฝ่ายล้ม เป็น action skill นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันป้องกันกันไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ก็โอเคนะ ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เอาจริงๆก็ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักนิดนึงก็ ก็ไปดูแล้วกันนะครับ ผมว่าตัวเนี้ย มันเป็นยังไงนะครับ ผมโอเคนะครับ เราก็ตัดไปตอนที่เล่นไปเลยแล้วกันนะครับ เล่น ไปเจอกับโตะเจ็ดอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับรุ่นเจ็ดบุกบ้านนะครับผมก็ จริงๆเนี่ย ใครมีรุ่นเจ็ดก็สบายๆนะ <laughs> มันเล่นง่ายกว่าเอาโตโตไลท์ไปไปสู้อีกนะ รุ่นเจ็ดเนี่ยจะดีมากๆ โหดมากๆอยู่แล้วนะครับผมก็ โอเคนะครับ วิธีการแก้ทางก็อยู่ที่ตัวละครหลักๆนะ อย่างอื่นก็อาจจะเป็นแบบ ทำต้านสถานะอะไรเงี้ยทำต้านสถานะแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะครับ คือมันก็ไม่ได้แก้ได้ทั้งหมดนะ ต้านสถานะแบบต้านใบ้ เอ่อถ้าต้านใบ้ได้เนี่ย มันต้านได้แต่ตัวละครไง มันยังเจอเอ่อแท่นอิทาจิอีกทำให้เราติดใบ้อยู่ อันนี้มันก็ลำบากสำหรับพวกตัวที่ ไม่มี skill ล้างสถานะเป็นของตัวเองมันลำบากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนำยุคใหม่เนี่ยต้องมีล้างสถานะนะครับ ก็ลองหาเปิดดูนะครับ เวลาตัวละครคุณแบบ เวลาตัวละครมาใหม่ๆเงี้ยคุณก็จำแนกดูแล้วกันว่า เออตัวเนี้ยมันมี skill ล้างสถานะหรือเปล่านะครับ คุณก็ดูได้แล้ว เออ ถ้ามันไม่มีเนี่ย ตัวละครมันมันก็จะอาจแบบลดระดับลงมา มันก็อาจจะไม่เก่งมาก นะครับผม แต่ตัวไหนที่มีล้างสถานะเนี่ยก็แลแบบดูโดดเด่นขึ้นมาอะไรแบบเงี้ยก็ว่ากันไป นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คลิปนี้คงมีเท่านี้แหละนะครับ ในการแก้ทางโตะเจ็ดนะครับ ก็หวังว่า จะลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าใครยังแบบ แพ้ๆโตะเจ็ดกันอยู่เนี่ย นะครับ ก็ลองเอาไปปรับแก้วิธีการเล่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนี่ยฝากกด Like กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็ สวัสดีครับ